ย้าย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ five turday Channel ผม five turday ครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องย้าย XP นะครับ จากตำแหน่ง สมมุติว่าผมอยากจะย้าย XP ก็คือประสบการณ์ของนักเตะจากกองกลางไปกองหน้า หรือจากกองหลังมากองกลาง หรือจากกองหน้ามากองกลางเนี่ย มีวิธีการในการทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนเลยละกันนะครับ ก็คือผมจะย้ายตัวนี้นะครับของตัว เอ่อ ซี เอ เอ็ม Man U นะครับ โกเมส มาให้ตัวนี้นะครับ กองหน้าของ ฟิออเรนติน่า นะครับ ก่อนอื่นเราเอาตัวนักเตะนะครับ ออกจาก line up ก่อนเลยนะครับ เอาตัวไหนมาใส่แทนก็ได้ครับ เมื่อเราย้ายตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้วิธีการคือทำอย่างนี้ครับ ก็คือมันจะมีนักเตะเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ ว่ามีนักเตะตัวไหนบ้างที่สามารถทำในลักษณะนี้ได้บ้างนะครับ ก็คือตัวนักเตะที่ผมซื้อมาเนี่ยจะเอาไว้อัพกองกลางไปกองหน้าได้ก็คือตัวนี้ครับ เข้ามากด train นะครับ เมื่อ train แล้วเห็นไหมครับ จริงๆเขาตำแหน่งเป็น striker ก็คือกองหน้านะครับ แต่สังเกตไหมครับว่านักเตะที่สามารถเอามาอัพเขาได้เนี่ยเป็นนักนักเตะตำแหน่งไหนบ้าง ก็คือกองกลางครับผม วิธีการก็คือผมจะเอาโกเมสเนี่ยครับ ย่อยให้เขากินนะครับ พอย่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูเลยละกันนะครับ ย่อยให้กินเลยนะครับ ตัว XP ก็จะย้ายไปอยู่ของตัวนี้ครับ ย้ายมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เมื่อย้ายมาแล้วนะครับ ขั้นต่อมาให้เรา มาเลือกตัวที่เราจะอัพครับ ก็คือกองหน้านั่นเอง ตัวนี้นะครับ ผมจะอัพ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นมาโชว์เลยนะครับ ว่าตัวนี้สามารถที่จะอัพกองหน้าได้ก็คือเป็นปกตินั่นเองนะครับ ก็คือกองหน้าจะสามารถอัพเฉพาะกองหน้าได้เท่านั้นนะครับ กองกลางก็จะอัพได้กองกลางเท่านั้น แต่จะมีตัวนี้ครับ ตัวพิเศษนะครับ ก็คือจะสามารถอัพใช้ XP จากกองกลางมาอัพกองหน้าได้ มันก็เลยทำให้เราสามารถย้ายตัว XP จากกองกลางมากองหน้าได้นั่นเองนะครับ เนี่ยครับ วิธีการย้าย XP ข้ามกองนะครับ มีลักษณะในการทำแบบนี้นะครับ ที่ผมทำให้ดูแล้วนะครับ ตัวเหล่านี้นะครับจะเป็นตัวที่สามารถย้าย XP ได้อย่างตัวแรกนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จอร์จบอยนะครับ สามารถย้ายจากกองหลังมากองกลางได้ แถวแถวที่สองก็คือจากกองกลาง ไปกองหลังได้ แถวที่สามจากกองกลางไปกองหน้าได้ แล้วก็สุดท้ายครับ จากกองหน้ามากองกลางได้นะครับ ตรงนี้ แคปหน้าจอเก็บไว้ได้นะครับ เผื่อว่าในอนาคตเราอยากที่จะเปลี่ยนแผนการเล่น เราก็สามารถที่จะย้ายกองได้นะครับ เพราะว่า XP ในอนาคตเนี่ยจะหาค่อนข้างยากเลยนะครับ หลักๆวิธีการในการย้ายกองก็มีเท่านี้นะครับ ย้าย XP ย้ายกองนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ไม่เข้าใจนะครับว่าการย้ายกองคืออะไร ผมทำคลิปอธิบายให้ฟังอย่างละเอียดแล้วก็ทำให้ดูแล้วนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสนุกกับการเล่น FIFA Mobile ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ